อันนี้คือ แบล็คโคลอนที่เป็นไม้ไฮบริดนะครับ นี่ครับ ไม้ไฮบริดจะแบล็คโคลอนอันนี้ผสมเกสรกับ ไวท์ลาวานะครับ ระหว่างแบล็คโคลอนกับไวท์ลาวาจะได้ตัวนี้ออกมาคือไฮบริดนะครับ ก็จะมีออกสีเขียวๆม่วงๆนะครับแต่ยังไม่รู้ว่า ภายในจะมี ลาวาออกมาไหมครับถ้าไม่มีก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบล็คลิป นะครับ เป็นแบล็คโคลอนที่เขียวปนดำนะครับ สลับ ต้นเล็กนี่ครับหน่อเล็ก วิธี ที่จะเอาเขาไป แยกไปปลูกนะครับ ต้องค่อยๆดึงดูรากนะครับใช้มือเราธรรมดานี่ครับต้องดูรอบๆด้วยครับมีต้นอ่อนหรือเปล่า อันนี้ผมดูแล้วครับมีต้นอ่อนเห็นไหมครับที่จะเป็นหน่อขึ้นมา เล็กๆนี่นะครับ หน่อเล็กๆนี่ พอมันโตมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับอันนี้เราก็ แยกไปปลูกได้ครับต้องดูว่าอย่าให้ต้นหักนะครับ ใช้ นิ้วเรานี่แหละครับสัมผัสดีที่สุด แล้วก็จะดูว่า โคนรากเข้าไปถึงไหนนะครับ เวลาเราแยกออกมาจะต้องให้มีรากติดมา ครับ ถ้ารากไม่ติดมานี่หน่อหัก ก็จะเสียโอกาสนะครับเท่ากับ ทำคลอดไม่สำเร็จ ถือว่าลูกตายฮะ เป็นหมอที่ทำลูกตายอันนี้หมอดินนะครับ การฝึกหัดเป็นหมอดินนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ครับมีรากติดมาแล้วก็ดึงค่อยๆดึงขึ้นมาครับเนี่ยครับอย่างนี้พอเราไปปลูกอะรอดแน่ครับ ครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 300-400นะครับอันนี้ ถ้าแบบราคากันสดๆนะครับ แต่ก่อนแพงมากครับเดี๋ยวนี้เราก็เอาถม ดินไว้เหมือนเดิมนะครับถมไว้เหมือนเดิม ให้เขามีโอกาสได้งอกมาเหมือนเดิม ได้แล้วครับ หนึ่งต้น นี่ครับต้นแม่เขา